วันนี้เรามาเรียนวิธีการใช้คำศัพท์คำนี้ในภาษาอังกฤษกันครับ เริ่มจากการอ่านออกเสียงก่อน คำคำนี้ออกเสียงว่า literally literally ช้าๆนะ literally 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 เป็นแบบ American English นะครับ ถ้าเป็นแบบ British English ติวเตอร์ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะอ่านออกเสียงประมาณว่า literally literally เป็น สาม พยางค์แทน literally ก่อนอื่นเลยมาพูดถึงความหมายของมันก่อน ความหมายเนี่ยก็จะมีความหมายว่าจริง ๆ ทีนี้ในภาษาไทยเวลาเราแปลคำนี้ออกมาในประโยคเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใส่ความหมายคำว่าจริง ๆ เข้าไปซะทีเดียวบางทีบางประโยคเนี่ยความหมายมันก็ไม่ออก แต่ความหมายของมันก็คือจริง ๆ ใช้เพื่อเน้นย้ำว่าสิ่งที่เราพูดกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นแบบเนี้ยจริง ๆ นะ ไปลองดูตัวอย่างการใช้งานนะครับเพื่อจะเห็นภาพมากขึ้น He literally fell asleep in the middle of the meeting. He literally fell asleep in the middle of the meeting. ก็จะมีความหมายว่าเขาเนี่ยหลับคาประชุมเลย ก็คือเหมือนประชุมกันอยู่ใช่ไหมครับผมยังประชุมไม่เสร็จเนี่ยแล้วเขาคนเนี้ยก็หลับไปจริง ๆ หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราพูดสิ่งนี้ออกไปเนี่ยคนอาจจะไม่เชื่อ เราก็เลยใส่คำว่า literally เข้าไปว่าเนี่ยเขาหลับจริง ๆ เราเน้นย้ำไปเลยว่าเขาหลับจริง ๆ นะ ตัวอย่างประโยคที่สองนะ I was so sick I literally couldn't move. I was so sick I literally couldn't move. ก็จะมีความหมายว่าผมเนี่ยป่วยมากเลย ผมขยับตัวไม่ได้เลย ทีนี้ปกติเวลาเราพูดประโยคนี้ว่าผมขยับตัวไม่ได้ บางคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมเฮ้ยป่วยขนาดไหนขยับตัวไม่ได้เนี่ยเราก็เลยใส่ literally เข้าไปเพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าเราอะป่วยหนักมาก ป่วยหนักจริง ๆ ป่วยหนักจนแบบเราขยับตัวยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำอะเราเน้นสิ่งสิ่งนี้อยู่ เราก็เลยใส่ literally เข้าไปครับ ลองแปลประโยคภาษาอังกฤษประโยคนี้เข้ามาในช่องคอมเมนต์ดูนะครับ I literally have no money left. I literally have no money left. แปลว่าอะไร ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนใครสนใจเรียนคอร์สสนทนา อยากพูดภาษาอังกฤษได้ อยากมาเรียนภาษาอังกฤษกับติวเตอร์ สามารถทักไปที่ตรงนี้สอบถามรายละเอียดเรื่องคอร์สเรียนได้เลยนะครับ E-Book เล่มที่ สอง ของติวเตอร์ออกแล้วนะครับผม รวมคำศัพท์สำนวนประโยคภาษาอังกฤษ ถ้าชอบบทเรียนต่างๆที่ติวเตอร์สอนลงในช่องเนี่ยติวเตอร์รวบรวมมาไว้ในไฟล์ pdf ไฟล์นี้นะครับผมมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด คำ ตัวอย่างประโยครวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ดร้อยหกสิบแปด ประโยคด้วยกันนะครับ มีคำแปลให้ด้วย ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลย นี่เป็นเล่มที่ สอง ของติวเตอร์นะครับ และแน่นอนนะครับ เล่มแรกของติวเตอร์ก็ยังอยู่นะ ไขสงสัยคำศัพท์ชวนงง บทเรียนในเล่มนี้เนี่ยจะเน้นไปในด้านของคำศัพท์ต่างๆ ที่ทำให้คนใช้ภาษามักจะสับสนแบบ anyway by the way ต่างกันยังไง perspective attitude ต่างกันยังไง in time on time in no time ต่างกันยังไง Either neither ต่างกันยังไงเวลาเราใช้งานในประโยคแล้ว เล่มนี้จะเน้นไปในด้านคำศัพท์ที่ทำให้คนใช้ภาษามักจะสับสนง่ายๆนะครับผม ส่วนก่อนหน้านี้อีกเล่มหนึ่งที่เมื่อกี้ติวเตอร์พูดถึงก็คือรวมคำศัพท์สำนวนประโยคต่างๆที่ติวเตอร์ทำลงในช่อง ชอบเล่มไหนก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ เป็นไฟล์ pdf ทั้ง สอง อันเลย